ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันอังคาร วันที่สอง เดือนที่ห้า ในหัวข้อเรื่อง จงหยุดต่อสู้ดิ้นรน และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม ฮีบรูบทที่สี่ข้อที่สิบ เพราะว่าคนใดที่ได้เข้าสู่การหยุดพักของพระองค์แล้ว ก็ได้หยุดพักจากการงานของตนเอง เหมือนอย่างที่พระเจ้าทรงหยุดพักจากพระราชกิจของพระองค์ พี่น้องคะ ทุกสิ่งที่พระเจ้าได้วางไว้ในโลกนี้ ไม่ใช่เพื่อทูตสวรรค์ วิญญาณชั่ว หรือพระองค์เอง แต่เพื่อเรา ถ้านี่เป็นความจริง ทำไมคริสเตียนจึงต้องพยายามอย่างไม่มีสิ้นสุดในการอธิษฐาน เพียงเพื่อให้พระเจ้าประทานบางสิ่งที่เป็นของเขา แล้วในพระคริสต์ให้ ลองคิดดูสิ น่าเศร้าที่ฉันได้ยินคนที่เศร้าโศกว่า ฉันได้อธิษฐานวิงวอนเป็นเวลาห้าปี อดอาหารอย่างหนัก และแม้กระทั่งหว่านเมล็ด เพียงเพื่อให้หายจากโรคนี้ สำหรับพวกเขาแล้ว ชีวิตกลายเป็นสงครามฝ่ายวิญญาณ หรืออย่างที่เคยเป็น คือการต่อสู้ที่ไม่มีวันจบสิ้นในการอธิษฐาน เพียงเพื่อให้มีสุขภาพแข็งแรง จ่ายค่าเช่าบ้านเพียงน้อยนิด สอบผ่าน หรือแม้แต่แค่มีงานที่เหมาะสม ปัญหามักจะเกิดจากความไม่รู้ว่า อะไรเป็นของพวกเขาโดยชอบธรรมในพระคริสต์ ผู้เขียนสดุดีกล่าวว่า พระทั้งหลายไม่รู้และไม่เข้าใจ พวกเขาเดินไปมาในความมืด รากทั้งสิ้นของแผ่นดินโลกก็หวั่นไหว เราได้กล่าวว่า เจ้าทั้งหลายเป็นพระ เป็นบุตรองค์ผู้สูงสุด เจ้าทุกคนนั่นแหละ ถึงกระนั้น ผู้เจ้าก็จะต้องตายอย่างมนุษย์ และล้มลงเหมือนอย่างเจ้านายคนหนึ่ง ทำไมพวกเขาจึงตายอย่างมนุษย์ ทำไมพวกเขาจึงล้มลงเหมือนเจ้านายคนหนึ่ง นั่นเป็นเพราะว่าพวกเขาไม่รู้ นั่นคือความไม่รู้ของพวกเขา ประการแรก คุณเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ และได้รับชัยชนะ ดังนั้นจงตั้งหน้าตั้งตา ยืดอก และเชิดหน้าขึ้น เพราะว่าพระเยซูได้จ่ายราคาเต็ม เพื่อให้คุณเดินไปในชัยชนะ และเพลิดเพลินกับพระพรทั้งหมด คุณจะพูด เดิน หรือทำตัวอย่างไร ถ้าคุณรู้ว่าคุณเหนือความเจ็บป่วย โรคภัยไข้เจ็บ และความทุพพลภาพ มันจะยุติการดิ้นรนต่อสู้ในเรื่องสุขภาพที่ไม่จำเป็นเหล่านี้ ถ้าคุณพบว่าคุณเป็นเชื้อสายของอับราฮัม ทายาทแห่งพระพรที่นับไม่ถ้วน และได้ถูกจุ่มในชีวิตที่ไม่สามารถยากจนหรือล้มเหลวได้ นั่นคือชีวิตที่ไม่สามารถพ่ายแพ้หรือถูกทำลายได้ นั่นจะไม่เปลี่ยนแปลงเนื้อหาของคำอธิษฐานของคุณในทันทีหรือ พี่น้องคะ จงทำความรู้จักกับพระคำด้วยตัวคุณเอง นั่นคือทำความคุ้นเคยกับความจริงเหล่านี้ จงระลึกว่าชีวิตแห่งพระพรเป็นมรดกของคุณในพระคริสต์ พระเจ้าได้อวยพรทุกอย่างไม่จำกัดแล้ว สาธุการแด่พระเจ้า พระบิดาของพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ผู้ประทานพรฝ่ายจิตวิญญาณทุกอย่างแก่เรา ในสวรรคสถาน ด้วยพระคริสต์ เอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อที่สาม ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐาน ร่วมกันนะคะ ข้าพระองค์เดินในความจริงแห่งพระคำของพระเจ้า ด้วยการคุ้นเคยกับมรดกของข้าพระองค์ในพระคริสต์ และเพลิดเพลินกับพระพรมากมายหลายด้านเหล่านี้ ข้าพระองค์ดำเนินชีวิตอยู่ในความสมบูรณ์ และความเป็นจริงแห่งพระพรของพระเจ้า ข้าพระองค์ได้ถูกนำเข้าไปสู่การที่พำนักของพระเจ้า ทุกสิ่งเป็นของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ใช้ประโยชน์ทุกสิ่งที่มีในพระคริสต์ และด้วยความเชื่อของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ได้รับชัยชนะอย่างเปี่ยมไปด้วยพระสิริในทุกที่ อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า ปัญหามักจะเกิดจากความไม่รู้ว่า อะไรเป็นของพวกเขาโดยชอบธรรม ในพระเยซูคริสต์ค่ะ ดังนั้นจงทำความรู้จักกับพระคำด้วยตัวคุณเองนะคะ นั่นคือทำความคุ้นเคยกับความจริงเหล่านี้ จงระลึกว่าชีวิตแห่งพระพรเป็นมรดกของคุณในพระเยซูคริสต์ พระเจ้าได้ทรงอวยพรทุกอย่างอย่างไม่จำกัดแล้ว นั่นหมายความว่าชีวิตของคุณได้ถูกจุ่มลงไปในชีวิตที่ไม่สามารถยากจนหรือล้มเหลวได้ นั่นคือชีวิตที่ไม่สามารถพ่ายแพ้หรือถูกทำลายได้ค่ะ ดังนั้นจงตระหนักรู้สิ่งนี้ในชีวิตของคุณทุกวันนะคะ พระเจ้าเสริมกำลังค่ะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์